ที่สุขุทุกคนครับ มวนเซนปอดนับกันทักทายผู้สาวนะฮันเวที ลำชีอย่าร้องไห้ดอกจานประหารใจ สองผลงานกรอบกระลำพิเศษผู้สาวนะฮันเวทีสุขุทุกคนครับมวนเซนทักทายกันจะสองผลงานกรอบกระลำจะพาบอกจอดบอกลงเนาะ โอ้ย อ่อนเอาแห้ง ทีมงานจะพาขออนุญาตขอพัดลมได้เด้อครับยืมพัดลมวัดได้เด้อ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดว่าความประมาทครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาบังเขากอดก่อนรักที่ยังเคยเจอหัวใจพลัำเพอ เห็นเธอพี่เคยร้าวระ แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เธอเธอ สาวสาลายเรื่องก็สาวว่าเรื่องก็ไปซ่องทางผู้ไก่อาใจเจ้าสงครามความละทางในไปว่างมันไปตัดอะไรความใจได้น้องหันมาปองไปปองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลอาใจเจ้าสมความสั่นยิงสั่นยาวเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรับความปวดมองในใจเจ้า หยุดน้ำตาน้ำอย่าร้องให้ดังน้ำชีจะเหงาเอาความจำจุดไปเผาเอาใจสองเราเคียงกัน เขาคนนั้นคือนอนลำปันละมันสิบยังตื่นเขาคนนั้นคือนอนลำปันละมันสิบยังตื่นยามขึ้นลำนี้เขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรละกลัว ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีพอไหลความรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็น ดังข้าแค่ว่าคอยซับน้ำตาผู้สองลำน้ำชีขอที่ความหลังมันคง ขอที่ความหลังมันคงขอละสุขมันตกมาใส่ฟ้ารับบทคนคอยอยู่ไกลขอให้เป็นสักคำขอใจดำพี่ทำให้ได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ โอ้ดีใจหลายครับคุณแม่ ตีแห้งมาเลยตีแห้งน้ำแตกแห้งเลยนี่ฮ้อนไร ขอบคุณพี่แม่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับเอาขึ้นเรื่องเวทีเลยครับ บันไดอยู่ข้างๆเลย ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีไกลที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนวันนอนลาเจ้าว่ามาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยลืมส่งตาสาม ขอบคุณสาวสวยหนาเวทีครับ รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าไหลมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นะเหลือเพิ่งบ้ากินปลาเปลี่ยนเป็นหัวใจเคยลุกลุกก็วุ่นมีไปไหนเห็นจังไหนหัวใจหัวแหงเห็นจังไหนหัวใจหัวแหงเห็นดอกจานสีแดงยามสอดยามคำคิดถึงคำแต่เบาของเจ้าสุยามเจ้าตอกย้ำเปิดถึงหามถึงหัวเก็บดอกจานเป็นพวงใส่มือของอายมอบดอกไม้ให้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางนาต้องเป็นพยาน คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงน้ำปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแต่ เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบานในกรุงเสียแล้วละน้อ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนบ่สอร้องไห้กลางนา บทมาเลยก่อนขอบคุณหลายๆครับ ยังเคยถ่าสัญญามาเขายังเคยถ่าสัญญามาเขาเห็นผู้สาวมาบังใครนั่นบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังของนางบ่สร้างให้ใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาคลองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล เห็นยับดอกจานสีแดงใจสะเลงเลงทรมาน
เห็นผู้ใหญ่บ้านวะ
ไรวันไหลคนผ่าน
โทรบอกไฟฟ้าหรอไฟดับเลยในบ้าน
ไรวันไหลคนผ่านดอกจานมาแล้ว
ฮะ
ก็โทรไปแล้ว
คือคนหักแล้ว
เขาว่าในบ้าน
โทรว่ากูสายผม
กันปากกาบอกสิพ่อ
ฮะ
โอ้เดี๋ยวไปถามแล้วมึง
แค่จะลองให้น้องเป็นทางทางอดีตรักก็เนื้อจาง สังหาร เราจานประหารใจครับเงินตลอดมาล่าฝากพี่ฝากน้องในช่วงนี้ เสียงตบมือสดๆต้อนรับทีมงานฉบับกันแล้วกันครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานนะครับนี่แหละเพื่อนมาเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องมอบให้เนาะนะครับยกที่แรกแหกที่หมานทีมงานหมอหลองหมอลำนะครับผมโกนพชัยกับแก้วศิลปินหมอหลองหมอลำผู้ที่แหลกแหกที่มาเนี่ยนะครับขออนุญาตกราบน้อมนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ต่อรองลงมากับคุณแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะครับซึ่งเพิ่นได้เป็นประมุขประธานทางฝ่ายสงฆ์นะครับผมทางบ้านน้องเลิงของเฮากบาไดเนาะพี่น้องเนาะตลอดทั้งพ่อบ้านสะพานเมืองคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่ออบตนะครับผมและก็ทีมงานทุกด้านทุกฝ่าย นะครับผมและก็ที่สิขาดสิเลี่ยงบ่ได้ในมื้อนี้นะครับผมขอกราบไหว้พี่น้องนะฮะวิธีสุขุสุขคนครับนะครับพี่น้องชาวบ้านน้องเลิงหมู่บ้านใกล้ชิดติดเคียงมาเอาบุญมาม่วนมาเสริมน้ำกันในมื้อนี้เนาะนะครับเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ในบ้านครับได้ยินเสียงหมอลำแล้วนะครับผม หมอลำเริ่มทำการแสดงแล้วเด้อนะครับผมมาฟังร้องฟังลำมาม่วนมาเสริมน้ำกันนะครับในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นก่อนไก่ครับขอบพระคุณสำนักงานมีมี่ธุรกิจบันเทิงนะครับผู้ประสานการประสานงานนะครับให้หมอหลอกหมอลำนำภาพข้อมูลความเสียฝากตอนพี่น้องในมือนี้ครับขอบพระคุณสำหรับนะครับผม ความสมเย็นจากนะครับผมทีมงานเจ้าภาพเนาะมาร่วมสองโตพ่ออยู่บ่ ฮะเอาอีกอยู่บ่ <laughs> ฮะ โอ้ยโอ้อย่าสีบอกเลยอันความเย็นนี่ขึ้นอยู่กับหน้าตาอีหลีนะครับหน้าตาดีนั่นเย็นแห้งครับ บ่เป็นหยังดอกเด้ ผู้ขี่ให้กับพ่อเดนหันไปหาเขาจะเตือเนาะ หันใส่แต่พวกงามๆครับ อ๋อไฟในบ้านนี่เนาะพ่อเนาะนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับผมป้ายไฟภายในหมู่บ้านนะครับสีดับเป็นบางเสียงเด้อนะครับทางผู้รัก